สวัสดีค่ะ ป้าก็มาถึงแล้วนะคะไปเราไปขนของนะคะ ลงจากรถ
เขาก็ห่อให้หนึ่งอันเลยอ่ะห่อรวมห่อให้รวมกัน
แกงเพิ่งเน่าได้เพราะมันกินมั้งเออมันแกงเพิ่งเน่ามันก็กินอยู่ได้
หมดแล้วเหรอพอดา
เอาไปข้างบนนะ
ยกกล่องไปเลย
อืมต้องไปยกกล่อง
ยกก็ไปไหน
ยกไปพุ่นแล้ว แกงเพิ่งเน่าก็มามันก็กิน มันเลยว่า
ยกไปไว้โน่น
เออไปไปยกไปไปที่เริ่มไปที่
ยกไปนู้นยกไปตรงนี้ก่อน
โอ๊ยคัดขา
อาระเบิด
ปลาเผาเขาก็ม่วน
ปลาเผาหมด
ใต้เครื่องไปหู
เออ
เธอเธอนั้นเทโกโก้นี่หมดแล้ว
โกโก้เพราะมันกินไก่แล้วไก่ตั้งหลายเออต้มไก่ให้มัน
ของของแหละ
เพราะมันกินตั้งหลาย กินหลายมันขี้หลายซิบกล่องผมมันนี่ค่ะ
ก็เอามาเป็นข้างนอกมันกัดก็มันยังมาเศร้ากัดขึ้นมาแล้วเออดิ้นนั่นเดียวแล้ว
มันขี้หลายยังว่ามันกินหลายมันนี้ถ้าไปแต่ขี้มัน
เอาไปข้างนอกอยู่บ่วะ
ไปแต่ที่
เอาให้มันล็อกกี้บ่
มีมันมี
มันตัวน้อยมันลอยหน้าประตูเลยอยู่บ่วะมันลอยไปข้างนอก
มันถึงเวลาฉีดวัคซีนแล้วนะ
หามากันตนาน
เดือนครึ่งก็ได้
ที่เรียนประจำวันจำเดือนไว้ใช่ไหม
เดือนครึ่งก็ได้สองเดือนก็ได้
ก็ได้ยี่สิบบาทนี่ก็ได้
พักผ่อนพักผ่อน
โอ้จะโรยบักใหญ่
ต้มไก่
ไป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 เด้อเด้อเด้อ
เขาจัด
ไม่รู้ว่าจะส่วนไหน
เสือยังไม่เต็มที่
เออเสือยังไม่เต็มที่ใช่ไหมนี่เดี๋ยวจะไปดูหมอลำโอ้โหเป็นไปได้
เสือก็พูด
แหมบอกว่าขับรถจะหลับอยู่แล้ว
ใครยังไม่กินข้าวกินข้าวยัง
เวลาแล้ว
ไปถึงมานอนง่วงนอนนะไปถึงมานอนง่วงนอน
ตำมันอร่อยมากเลยนะป้าตำมัน
ไปนั่งไป
ค่อยลองตามแม่
เส้นมะละกอก็
อันนี้มันของที่อนุวัฒน์
เอาไว้แล้ว
ไหมใช่ไหมก็
จานจานมาใส่กับข้าวกินข้าวกัน
ไอ้ปลาไม่ได้มาหรือเปล่านี่เอาขวดเก่าเลยเนาะ
เจ้า
ยินติดกับเลย
แซ่บเลยอ่ะเนาะ
บอกป้าเอาโคตรจะบุญมาเลย
โคตรเมื่อวานจะทิมเราเหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไลฟ์สดบอกบุญนะ
ใช่
สองสองรอบบ่ายค่ำนะ
อาพูดเลยเหรอ
บ่ายค่ำไม่ใช่เช้ามืดเช้ามืดก็ไลฟ์ไปดิโอ้โหขนมอร่อยมาก
จริงเหรอ
ดูท่าทาง
เดี๋ยวจะถาม
รุ่มมา
มีอะไรมาฝาก มีอะไรมาฝาก
ออกแล้วป้าฝากเลย
ตำซิแซ่บไหม
แซ่บหมูป้าปลาร้าหนึ่งแซ่บหมด
ป่านี่เข้าข้างในนี่เนาะ
ขอรอนู
เออโหมันเนอะ
กลับเรามีแค่นี้นะป้าดา
จ้า เดี๋ยวไปเก็บจ้า
เก็บที่ไหนอ่ะ
นี่ไง
โอ้
วันนี้ก็ไปซื้อเฮ็ดทางมาอีกแล้วมันยังมาอีก
เลิศเป็นหลายๆโลดกินให้ตาเขียวเลย
ของไข่ก็อุ่น
จะเจอใครก็
ตั้งแต่วานนี้แล้ว
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ป้าก็กลับมาถึงแล้วนะคะก็กำลังตำส้มตำอยู่นะคะอยากทานข้าวพร้อมกันอ่ะทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน
เอาอันนี้นะมันต้องกินโลกนี้นะ
ดิบก็ได้เสื้อผ้ากินเยอะ
อ๋อแสดงว่าเขาผสมไก่นี่เหรอเขาถึงสนุก
เขาใส่อะไร
ไข่เป็ด
เดินไปเดินมาด้วย
เอานี่คือน้ำอะไรอ่ะ น้ำอะไรคะแม่น้ำป่า
แปะ เจอชามหายไปหมด
น้ำป่าเอสมาจ้ะเหรอ
สำคัญที่ขวดน้ำปลาร้าที่เจ้าแม่ขวดน้ำปลาร้าทำไมมันหนามันขวดเดิมมันเลยแม่มันขวดเดิมเนี่ยพวกเจ้าจะลองจำดูว่ามันจะแบบไหน
อะไรกันเนี่ยเหรอ
ที่เรามีน้ำแมวขวดปลาร้าบ้าง
ป้าโชว์ฝีมือ
ครับผม
หอมมากเลยอะ
ปลาร้าแดง
ฝาแดงนี่บอกสุดยอดนะ
ฟ้าแด
ฝาแดงนะทุกคนจริงหอมมาก
โอ้โห
มันแบบยอดน้ำปลาแดงอ่ะ
ก็หมุนสิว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 
เออหมองฮอดทีเลยเนาะ
เออ มันคือต่วงลวงค่ะ
มันจะตวงรวงไหม
เม็ดกระถินเม็ดกระถินเม็ดกระถินอยู่ไหน
อยู่นั่นน่ะอยู่ตู้เย็น
ซื้อมาป่ะ
อยู่ตู้เย็นซื้อมาเมื่อวานนี่
ใส่มันไม่กระถิ่นเนี่ยแต่มันยังไม่เต็มที่เดี๋ยวจะใส่แค่นี้ก่อน
นี่นี่เอง
เส้นแม่งจำเยอะหรอ
เออตามรถตามเพิ่มม่วนเนี่ยมันกินกับอันนี้แล้วเนี่ยมันจะกินกับตำมะฮุ่งกับป่ามันปลาเผามัน
ขนมจีนมันยังเหลือเยอะนะ เอาอีกครกหนึ่งนะ
แซ่บแซ่บ
ทำลายไหลย้อย
เม็ดกระถินเม็ดกระถิน
แซ่บเลยอ่ะ
เฮ้ย
เอ้า
เอาปลานิดนึงหน่อยไหม
เปลือง
มันตำไม่กระเทียมตำอะไรวะเนี่ย
เราจะขาดอะไรไม่ได้ ถ้าขาดส้มตำปลาร้านี่ไม่ได้นะ
โอ้กลิ่นมันนัวมากเลย
นัวมากเลย
ใครตำก็อร่อยอันตำ
ใครตำก็อร่อย FC แค่ใส่น้ำปลาร้าลุงป้า
ใครตำก็อร่อยจริง
ขนาดย่าชีตำก็อร่อย
ไม่ว่าจะเป็นเด็กประถมเด็กอนุบาลน่าจะตำได้อยู่นะแค่ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะ
มินน้อยตำยังอร่อย
น้อยมาต
อืมมินน้อยก็ตำอร่อย
พี่รู้ว่าต้องลองนะ
พี่วันบอกต้องลองมาแล้ว
พี่ใหญ่ต้องตำมาสักสักคลิปหนึ่งไหมพี่
กลับมาก็ตำปลาร้าเลยนะ
ใช่เหรอ
เออ ให้พี่ใหญ่ต
โอ้
ใส่มันน่ากินด้วยอื้อหื
โอ้ FC เอ้ย
ตั้งหลายจังหวัดต้องกลับมาตำส้ม
มา มาตำส้มตำ
กินเอง
ำจับให้ค่อยหน่อยจ้า
สีสันก็สวยงามด้วย
ได้ดูสี
ว่าดูจังหวัดด้วยนะคะ
แต่ถ้าเลข
ไม่ผิดหรอกบัญชีไม่ผิดไม่เป็นไร
ไม่บัญชีไม่ผิด
ก็ตรง
อ่าแต่ว่าจังหวัด
จากสวนเรา
อ้าวอ้าวอ้าวแมวนี่แคะเนี่ยแมว
ำผักนี่เหมือน
อืมเหมือนอะไรไม่มีไม่มีสารพิษไม่มีอะไรเลยนะ
มีแต่ขี้วัว
เออ
ขี้วัวก็ยังไม่ได้ใส่เลย
ใส่แต่ฟางเนาะ
ใส่แต่ฟางกับไอ้ขี้เถ้า
สี่
เนี่ย
อร่อยอร่อยค่ะ
ส่วนผัก
สวัสดีค่ะ คุณเอ่อรานาหรือเปล่า
มีข้าวเหนียวไหม
ไม่นี่
เออ
น้ำหนักนี้
คุณรานา
ข้าวเหนีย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 ว
โอ้โหวันนี้มะเร็งเต็มที่เลยมะเร็งมาเต็มที่เลยป้าก็กำลังตำให้น้องน้ำมนต์อีกครกหนึ่งนะตอนนี้
เผ็ดไหม
โอ้โหชั่วโมงชงเชงแล้วตอนนี้
ดีเนาะ
สีไม่สวย
น้ำมันเชื่อจะน้ำมันเชื่อ
อืม
ไหนกะทิ
น้ำตาลน้อย
แอนไม่กระถิน
เป็นคือตำโตเมื่อวานในตู้เย็น
ในตู้เย็น
แอนมากระถินแอนมากระถิน
มันสวยมากเลยส้มตำของเรา
เราต้องเข้าไปอุ้ยหัวปลาหาย
ครับ
โอ้หัวปลายังอยู่ก็คือว่าจะ
ปลายังอยู่
โอ้โหเราต้องนั่งอบอุ่นนะมันหนาวนะ
นี่นี่นี่เอาเอาเอาป้อนป้อนป้อน
ตำก็อร่อย
เอาก็เจ
เจ เรามีน้ำพริกอยู่เดี๋ยวเราไปเอาน้ำพริกก่อน
ให้มันเยอะๆหน่อยมันสองทัพพีอย่างเงี้ยคือให้น้ำในจานมันต้องโล่งอะ
มันต้องล่าง
เนี่ยมันจะเยอะนะมันเหมือนเราไปซื้อ
ต้องลงต้องลากแกไม่ได้
เจพิษเจพิษ
มันเราไปซื้อส้มตำไปตามร้านขนาดนั้นน้ำมันจะเยอะมาก
มันดูน่าสงสาร
น้ำเยอะมะเขือเทศเครื่องก็เยอะน่ะ
เราต้องทำน้ำต
เราต้องทำไอ้นี่
ปรุงน้ำก่อน
น้ำมะขาม
ำน้ำมะขามเปียกปรุงกับน้ำปลาร้า
น้ำมะขามเปียกอย่างเงี้ยแต่ว่านี่มะขามเปียกไม่ใส่ถ้าน้ำมะขามเปียกพอเปรี้ยวมันจะพอดีพอดีเลยนี่คือโอเคแล้วนะอะไรอะไรไหนไหนอร่อยจริงอร่อยจริง
กลิ่นก็หอมน่ารับประทานเป็นดู
กินผักที่เราปลูกเองนี่แหละดีที่สุดเนาะ
ผมปลูกมะนาววันเนี้ย
ไปกินเลยมันหมดก็วันใหม่
เอาจริงนะเดี๋ยวคือมันปรุงง่ายจริงนะแล้วก็คือแทบจะไม่ต้องใส่อันนี้คือพริกดิบ อันนี้พริกดิบสามเม็ดพริกแห้งสี่เม็ดอันเนี้ยก็ใส่มะเขือเทศใส่มะนาวปกติ แต่ถ้าไม่อยากให้มันขมมะนาวก็ไม่ต้องใส่เปลือกมันไม่ต้องไม่ต้องไปบีบมันแตกมาก
ซื้อมา
ควัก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 เลยบ่
อร่อยจริงแล้วเส้นมะละกอมันแช่ยังไงกรอบ
กลับมาดูมีคนกินหรือเปล่าถ้ามีคนกินก็จะกินข้าวอีก
ไม่มีใครกินข้าวเลย
ฝนโปรย
คนนี้แล้วเหรอ
อืมฝนดินแล้ว
ถ้าเมื่อสิบห้าต้องสับมะละกออย่างเงี้ยใส่ตู้เย็นไว้ไว้ทำ
มาแล้วดาด้า
แค่มันกรอบนี่มะละกอต้นนี้อร่อยนะเนี่ย
เป็นไง ผักอร่อยไหม
ต้นไหน
แพ็คของมันบอกที่เจ้าแพ็คแล้วเราบอก
ฮะอะไรนะ
บอกว่า
แพ็คแล้ว
บอกว่าพรุ่งนี้ดีกว่า
พรุ่งนี้เขาบอกว่า
พรุ่งนี้ลุยพรุ่งนี้เลย
น้ำมนต์รอแพ็คของ
เออพรุ่งนี้เพราะวันนี้รู้สึกว่าจะลาลากันหมด
เช้าเจ็ดโมง
อืม
ปกติเขาไม่ตื่น
เออ
ป้าก็ทักไลน์ไป ตอบไลน์ปั๊บเลย
อืม
ว่าเมื่อคืนบอกว่าเดี๋ยวแพ็คของพรุ่งนี้เขาสัญญาไว้แล้วไง
เออ
เออ เมื่อกี้นี่มันบอกเจ้าแพ็คแล้วเราบอกมันบอก
อาบน้ำรอเกอร์สองวันแล้วนะ
แพ็คแป๊บเดียวรู้รู้วิธีแพ็คแล้ว
เดี๋ยวไอ้ปลาอาบน้ำเกอร์สองคืนแล้วนะ บอกว่าเดี๋ยวมารอบเย็น
วันนี้เป็นเด็กฝึกงานพรุ่งนี้ก็น่าจะผ่านแล้ว
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ลุยเอาพรุ่งนี้ลุย
แรงงานต่างด้าว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวดูแล้วพิมพ์ว่าไงเหรอเขาบอกว่าว่ายี่แล้วยังจะบอกว่าพี่แอนจะบอก
ไอ้ผ่านมาก็งงไอ้คนไม่รู้หนังสือก็ไปอ่านบินอยู่
อืม
พี่แอนก็แพ็คพี่แอนก็แพ็คกล่องอยู่ให้รู้หนังสือ
เออไอเราก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเรานั่งผิดแผนกหรือเปล่า
เขาไม่มายอมทำเขาบอกเขาจะจัดน้องขวด
เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดใหม่นะ
ก็คือ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดใหม่นะ
หนังสือก็อ่านไม่ได้ไง
เออ
ส้มแจ็คแจ็คแดงอะคราวเนี้ย
แล้ว
ฟังเอา ฟังเสือขานส้มสามแดงสาม
คอยนะแพ็คกล่องหมดเรียบร้อยนะคอยแพ็คเร็วไง
เออ
เออทีนี้คอยพอเจ็ดเสือบอกว่าคุณผู้ช่วยแพ็คนี้เดี๋ยวรถมาแล้วเร็วเร็วพี่น้องเร็วเอออ่ะอ่ะเอาหันไปปุ๊บโอ้แพ็คสนุกกันมากเลยน้ำมนต์เรียงให้เลย
ถ้าส้มเขียวสลับกันก็ FC ก็สวนะ แพ็คไปแพ็คมาพลาดอยู่เนาะเสือ
มีอยู่นี่
มันไม่ใช่
ป้ามีสองคนนี่เขาพลาดนี่ เอาทั้งกล่องเลยนี่
ฮะ
ป้าดากับเสือ
ไม่ได้แย่งฉลากค่อย
อืม
แย่งฉลากกัน
อืม
ของค่อยนะแดงหกค่อยไปเอาอัน ส้มสามแดงสามมาติดป้าย
งานนี้เลยใครไปอะไรงานเนี้ย
อืม
ดีนะ
ดีนะที่ไหว
แต่น้ำมัน
ดีนะไหวตัวทัน
ไว้ค่อยเลยนะ
แกะคือ
นี่นะพี่แอนปะพี่แอนนี่นะพี่แอนตรงนี้เนี่ยน้องน้ำมนต์
คืออบน้ำมนต์อ่ะชอบเป็นรุ่นพี่
อืม
ถ้าเขาบอกว่าต้องจะแบบทำเหมือนแบบว่าไอ้เนี่ย
แอน
ถามเขาน่ะ
ของ
เขาจะแบบมีพลังกายมาก
เขาเขาโอนแล้วนะ
เขาเป็นรุ่นพี่ไง
พี่แปะไปแล้วส่งไปแล้ว เพราะว่าเขาโอนผ่านพี่
เขาน่ะ
พี่ไปดูให้ได้แล้วเมื่อกี้
พี่สมมาตร
เอออาจได้ส่งอาจได้ส่ง
แอนแปะว่าอะไร
มันมีมันมีปลายทางกับโอนสองบิน
ไปดูแม่แม่ๆเขาหน่อยนะลูก
ก็เลยให้น้องน้ำมนต์เอาแบบโอนแปะ
ไม่เป็นลูกอะไรงานนี้
โอเคเนาะเออพอดีเป็น FC ที่ผ่านพี่มาพี่ก็เลย
ก็อึ้ง
แกบอกให้ส่งปลาร้าให้หน่อยนะส่งปลาร้าให้หน่อยแกมาพอดีพี่เลยเอ้าชื่อนี้ดีกว่าจำได้
เขาจะมีแรงกระตุ้นนะเหมือนว่าเอ้ยไปดูแม่แม่เขาหน่อยกูแพ้ไม่เป็นนะลูกหนูแพ้เป็นไปดูให้หน่อยสิอะไรเงี้ย
เดี๋ยว ที่ FC ซื้อให้เดี๋ยวแอนใส่ถุงใส่ถุงให้
ใจลูกเขา
แต่ว่ามันเอ็นไหวเลยน้ำมนต์ทำเร็วมาก
อืม
แล้วมันอันนี้แล้วก็มันก็
มันเป็นแล้วบอก
เต่าเออเป็นเป็นมัน
สนุกสนุกเนาะ
แบบ
นี่แหละคอยบอกว่ากำลังมันกล่องหมด
ปิ่นอันหันไปหันมาเอ้าหมดไอ้บันนี้บ่เออไอ้บันนี้นะโอ้
อุตส่าห์พากันไปซื้อกล่องที่ว่านอน โทรไปแอนบอกซื้อแล้ว พอดีไอ้นั่นก็ขายจัง
วันนี้จะพ่อเขาแพ็คหลายอันเลย
เออ
จำแค่น้ำก็อร่อยแล้วไม่ต้องกินต่อหรอก
คนนี้นะเลี้ยง
อะไรนะ
ไหนเนี่ย
อะไรนะ
เลี้ยง
ไม่ต้องกินต่อหรอก
เลยอะไรก็ขอให้มีน้ำ
จริงๆนะปลาร้าใส่อีกก็ได้นะ ถ้าเรา
อืม
ไอมาลองดูกันว่าวันที่สิบหกเราเป็น ไอไอนะลงทานส้มตำน่ะใส่เยอะๆน้ำปลาร้าน่ะ
เออย่าป้าทำ
ลองทานสิบหกบอก
ได้ยังไงเราทำลงทาน
อ๋อที่เราขึ้นไปแล้วไปนั่นน่ะ
ตำตำตำไป
คุยกันอยู่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่